รับโจทย์มาก็คือ ในเรื่องของการที่เราจะไปทำงานศิลปะกับชุมชน ชิ้นแรกที่พวกเราทดลองทำก็คือ อยู่ที่ ข้างกำแพงร้านของร้านสองสี่เก้าเก้านะครับ ตรงนั้นพวกเราได้ นำ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้นมาพัฒนางานเป็นงาน ชุดนี้นะครับ ที่เด็กๆกำลังทำอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะก็เอ่อแนวคิดของงานนี้นะคะ ก็คือเอามาจากเรื่องเอ่อความหลากหลายของวัฒนธรรมในประเทศไทยก็จะมีพวกเอ่อพวกภาคใต้ภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางรวมๆกัน ก็จะเป็นพวก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอันนั้นจะเป็นพวกตุงมันจะเป็นคล้ายๆธงที่ทำจากเชือกของภาคอีสานค่ะแล้วก็พูดถึงเรือคือแบบทะเลมันก็จะเป็นภาคใต้ แล้วก็เป็นพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบคล้ายๆ soft power หรอที่มันเป็นพวกมวยไทยหรือว่าพวกกางเกงช้างอะไรอย่างนี้ก็นำมารวมๆกัน